ซอย อั่น ซี้นเพิ่นไปเฮ็ดส้ม พี เอฟ ซี คั้นส้มมันแซ่บคือกัน เป็นคือส้มปลาข่อเลย อีกอย่างเนื้อเพิ่นยังหลาย สิเค็มบ่พ่อ สิเค็มบ่ ว้าว พี เอฟ ซี พริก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 กันเลย นี่
เอามหาเล็กเลยจ้ะ กินแต่ไข่ก็ไข่แล้วมหาเล็ก
บ่ว่ายังติดไข่อยู่
เอาข้าวปุ้นมาให้เขา เอาข้าวปุ้นยังหุ้ง ปุ้นที่หลอดมันมาให้
สบายดีทุกคน สบายดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าช่องเองหล้าน้อยสาวลาว สำหรับช่วงนี้สภาพจิตใจก็ยังบ่ทันได้อยากกลับมาเป็นปกติปานใด พี เอฟ ซี จะมาถือโอกาสแจ้งข่าว พี เอฟ ซี เลย มีเพิ่นถามเข้ามาหลายๆเลยว่าเจ้าเตี้ยเป็นแนวใด พี เอฟ ซี ก็คือเจ้าเตี้ยแม่นเพิ่นได้เสียไปแล้ว พี เอฟ ซี เสียมื้อวันที่ยี่สิบสอง ตอนประมาณตอนสามโมง พี เอฟ ซี ก็คือแม่นได้จัดการส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เพิ่นก็ไปเป็นนางฟ้าอยู่เทิงแล้วเจ้าเตี้ย พี เอฟ ซี เราก็ยังทำใจยังบ่ได้ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก ก็ยังมีเศร้าๆเหงาๆอยู่ แต่ก็รู้สึกว่าไค ไคหลายแล้ว พี เอฟ ซี คือช่วงแรกๆหั้นแม่น เฮ็ดหยังบ่ได้เลย ถามแม่เลย แม่จนได้อยู่เป็นหมู่ ขาดปะบ่ได้เลย แบบไห้จนสะอื้นแล้วอ้าจนว่าอิหยังเนาะแม่เนาะ ก็บ่อยากเว้าถึงมันแล้ว
อืม
พี เอฟ ซี มีแต่ว่าจดจำแต่เรื่องดีๆของเจ้าเตี้ย เว้ามานี่ก็เศร้าอีก จดจำแต่เรื่องดีๆ เจ้าเตี้ยน่ะมีแต่เรื่องดีๆให้จดจำเลย มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดแนวกิน พี เอฟ ซี สิเฮ็ดเผาปลาบู่กินแลง เพราะว่ามื้อวานนี้หั้นเราได้ดูดปลา ก็คือจะเป็นมื้อวันอาทิตย์ แต่ว่าคลิปหาก็ได้เอาลง พี เอฟ ซี สำหรับคลิปดูดปลานะ <laughs> มันก็สิบ่ม่วนซื่นปานใด พี เอฟ ซี หนึ่งมาเราก็จิตใจยังบ่เข้มแข็งปานใดหั้นนะ แล้วไปงมปลาหั้นนะ อีกอย่างอันที่สองก็คือสำหรับปลาใหญ่ ปลาดุก ปลาข่อที่เฮ็ดจะให้เราม่วนซื่นหั้นนะ อ้ายกับพ่อเพิ่นงมตั้งแต่ตอนสี่โมง เอาไปไว้กระถางเรียบร้อย แล้วเหลือประมาณปลาดุกก็สิประมาณห้าหกตัวแหละอยู่สา แล้วก็ปลาข่อประมาณสี่ตัวจับได้หั้นนะ พากันจับอยู่แถวนั้น แล้วนั้นมันเพิ่นจับใส่กระถางแล้ว พี เอฟ ซี จับแบบเพิ่นงมก่อนหั้นนะ แล้วเหลือแต่ปลาน้อยปลาขาว
บ่หลายปานใด
แม่น อีกอย่างมันก็บ่หลายปานใด คันสิเทียบใส่หนองน้อย หนองน้อยหั้นนะ ถือว่าหนองน้อยหลายก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นหนองใหญ่ มันควรจะหลายก่อนหั้นนะ นั่นแหละ พี เอฟ ซี ก็บ่มีหยังแน่นอน มันก็มีบางปีก็หลาย บางปีก็น้อยหั้นแหละ ไป สิพา พี เอฟ ซี ไปเบิ่งปลา สำหรับปลาเราก็แบ่งให้น้าสาวเพิ่นมางมช่วยแล้ว แล้วก็แบ่งให้พ่อข้างสวนเพิ่นปิ้ง ยังอยู่หน่อยหนึ่ง พี เอฟ ซี มันก็บ่ได้หลายปานใด ปลาคอเขาก็เอามาขังใส่น้ำกันนี่แหละ มื้อหน้าก่อนสิแกงปลาคอ
เย็นเลยเนาะ
อันนี้มันหยังนี่ บ่เมื่อกี้นี่บ่เห็น
จนหกประบูน
แต่ละปลาบูเฮาอันตัวนี้ปลาคออยู่นี่ เอฟ ซี ขังไว้น้ำปลาบุปลาดุก
สาวซื้อข้าวปุ้นซื้อหอมมาเด้เขาบูบูเว้ากันวานได้นัดกัน
อืม
เอาถอกมา
โอ้ ตัวใหญ่แท้
ถอกออกมา
ของมันสิเปื้อนน้ำ พี เอฟ ซี ปลาบู ปลาบูคำ ปลาบู ปลาบูท้องอะหนังหั้นนะหนังปลาบูอะนะ ตัวใหญ่เลย พี เอฟ ซี นี่ ตัวบักใหญ่เลย ป๊า อ่ะแนมมือ นี่ แม่ซุ้มไส้ตัวบักใหญ่เลย ใหญ่กว่าแขนเฮาถือว่าใหญ่แล้วนี่นะ ใหญ่เลยตัวบักใหญ่เลย สิปิ้งปลาบูนี่พัน พี เอฟ ซี ปลาบูใหญ่ เผาปลาบู
ไอ้ยัง
เผาปลาบู
นี่
เฮ็ดลาบ เป็นหยัง
เอาดินั่นฝากบอกหงหายอยู่นี่
โอ้
ของเดียวหรือของไม้เลย
ของเฮาของเฮา
เออโปทีมดอก
หากอมาใส่เมื่อนวานนี่หันปลาเพิ่นทำให้เราออกเบิด
วาน
เฮ้ย เจ้าระเบียบปากข้างเท้า ปากข้างเท้า
ล่างก็ ล่างฟันฟืมเพิ่น ปลาบูนี่บ่ต้องคั่วดอกนี่นะ มีแต่ใส่เกลือพัน เออว่าใส่เกลือแล้วก็ปิ้งเลย ใหญ่มากเลยนะปลาบูเนี่ย โอ้ ซีนเป็นหลายหลายนี่เนี่ย ซีนมันจะขาวขาว เห็ดลาบหรือว่าเห็ดส้มก็แซ่บคือกันซอยเอา อีแม่นั่งลงอีกก็ได้ มันไก่เพิ่น มา พี เอฟ ซี สิมาเริ่มปิ้งปลาบู่เรากันเลย ตอนนี้ก็จัดการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วสิมาใส่เกลือ เผาแบบใส่เกลือหลายๆ พี เอฟ ซี ว้าพี่นะ ตัวใหญ่ใหญ่กว่าปลาคออีก ปลาคอใหญ่บ่มีหนองนี้มีแต่ปลาบู่ใหญ่ นี่ แบบนี้เลย เผาใส่เกลือหลายๆพอมัก นี่ปลาบู่ทอง มีเทื่อหนึ่งพอเพิ่นเฮ็ดอั่น ซอยอั่นซี้นเพิ่นไปเฮ็ดส้ม พี เอฟ ซี คั้นส้มหั้นน่ะแซ่บคือกัน เป็นคือส้มปลาข่อเลย
มื้อนี้เลขออกบ่
อีกอย่างเนื้อเพิ่นแฮ่งหลาย
ถ้าอยากได้เงินซื้อเด้อ ศูนย์ศูนย์
ขี้เข็บบ่พ่อ
ฮะ
ขี้เข็บบ่
เออ
แซ่บบ่
ซื้อรถอย่าซื้อหลายมันสีเบิด
อ้าวก็ ย้านบ่ได้หลายเดะบ่ได้ซื้อเลขโดนแล้วนี่นะ
ได้หูหาพัน หาพันเขาเอาใส่ข้อให้
โอ้โหฝันได้ใส่คออีก
ข้อที่เนาะ
งู งูกระกบบุกบก็มันกระเบือบ่มันกระเบือกระเสือ บ่เสือกะควาย
กระแตน้อยโพด <laughs> ป่าบ่พอ
ไป
ไถหมูไปได้ไหม
ว้าปิ้งตัวใหญ่ก่อน นี่ สองสี่หกยังอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเอาไว้ปิ้งน้ำหลังก็ได้ ป้าตัวใหญ่ขนาดพี เอฟ ซีนะ ก็เริ่มเทิมเลย ไปล้างมือเกลือออกก่อน
ไป
แสบมือแล้ววันนี้ เมื่อวานนี้ป่า <laughs> ปลาขะแยงปากปลาตอนงมป่าสองหนองน้อยหันบ่ได้ถือปลาปาก พี เอฟ ซี มีแต่เมื่อวานนี้หันถือปลาขะแยงปากโอ้ยว่ามันสิให้ ปากเข้าเลิกอีหลี แบบเลือดไหลออกบักหลายเลย ใครแต่บ่แม่นปลาดุกคันปลาดุกหันเจ็บกว่าหันอีก
ฮะ
ปลาดุกปากแล้วมันจนไห้พู้นแหละเมื่อวานนี้ยังอดได้แน่หน่อยหนึ่ง ปิ้งพันตำบักหุ่งแซ่บๆ พี เอฟ ซี ตำบักหุ่งกินกับตอนนั้นบีทันว่าสิแกงปลาค่อใหญ่ ขึ้นไปขึ้นมาเผาปลาบู่ก่อนซะเพราะว่ามัน เพราะว่าปลาบู่นี่ก็เก็บไว้บ่โดน พี เอฟ ซี ขังไว้โดนแล้วบ่ได้ เสียดายซี้นเพิ่น ขังไว้ต่อไปนี่มันจ่อยแล้วเลยเนี่ย
ถึงเด้อ
จ่อยแล้วก็เพิ่นตายไวแน่นี่ สามตัวนี่ก็คือ
เอาสอง
เพิ่นตายละ แต่ว่าตายใหม่ๆเราเข้าตู้เย็นไว้เอามาปิ้งตื่มกัน
ไปแล้ว
อ้าวถูกกายวะ จอดเลยได้ทั้งนั้น
รู้สึกว่าปิ้งปลาบู่นี่สิแซ่บกว่าปิ้งปลาข่อ
หนึ่ง
ซี้นเพิ่นจะเป็นแบบหวานหวาน ปลาบู่นี่นะ
อ้าวจอดกับใต้มือโอ้
ล้างมือก่อนแป๊บนึง
มือก่อน
เอฟ ซี เกลือเต็ม แสบมือบอนปลาขะแยงผัก ว้าว เอฟ ซี พริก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 กันเลย นี่ ว้าว ตัวเบอเริ่มเทิ่ม โอ้ ไหม้แล้วบ่นะ บ่เป็นหยัง
เขาบอก เลยแต่ขอบคุณน้องเขา
อ้าวขึ้นมา
นี่
อ่าอู้ ได้นะ เดี๋ยวเอา
ว้าว
ตัวใดได้ตัวใดบ่ได้
โอ้ my god ตัวบักใหญ่
เอา
ส่วนหัวเพิ่นนี่แหละยังบ่อยากสุกปานใด
บ่ว่าเป็นหนูสิ
แต่ว่าก็ใกล้สิสุกแล้ว เอฟ ซี ตัวใหญ่ขนาดเลย ปิดฝาไว้ก่อน สิมาเริ่มตำบักหุ่งกันเลยบัดนี้
เออ
นี่บักหุ่งของเรา
บ่เออ
หนึ่ง
มา
เขาได้ที่เขาได้
ตำบักหุ่งแซ่บๆ ป้าเมื่อวานนี้กินข้าวแซ่บขนาดเลย <laughs> เห็นตำบักหุ่งแล้ว
อยู่ข้างนอกนี่เหรอวะ
ไปก็พากันลงตมเบิดบัดฮอดยามเข้าแล้วแบบบ่มีคนห้ามเอฟซี
นะ พง พงมามาแล้วแม่เลยนะ
ขึ้นมาแล่นเอาบักหุ่งไปตำเมื่อวานนี้แซ่บ
อยู่พงขาอยู่มันนี่นะ
มาใส่แน่
ขนาด
ลุงโยกกิน
มันฟองหนึ่งหวะ
หลุดว่ะ
มันจะได้ตึง
เออซื้อมาแล้วจะฟองสามฟองสี่ฟอง เห็นป่ะ
ตำกะปิ <laughs> ใส่หลายบ่แซ่บ
อ้าวมันจีกป้าอีก เดี๋ยวตู้ห้องพาอยู่นี่
มาแม่มาแม่
แม่นไผหั้น โทรโทรหาไผ
โอเคโอเคโอเคเอา ช่วงนั้นมันกินข้าวมัน
ว่า ว่าว่าของว่าอย่างนั้น
อ๋อเพื่อน
เพิ่นเปลี่ยนดอกไฟใหม่แล้วเพิ่นเป็นสีเหลืองหั้นนะ เอฟ ซี
มันอยู่กับเขาอยู่
แล้วมันบ่อยากแจ้งปานใดก็เลยว่าเอาโซลาร์เซลล์มา
ร้อน เป็น ดอก
ดอกไฟถ่ายคลิป
ขอแรงค่ะ
เอ๊ะ ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วมาดิ ไปแม่
ป้าเบิ่งแต่เครื่องปรุง
ว้ายไปนี่คือคน
เก็บมาจากสวนใหม่ๆ มักเอิก มักเอิกบ่มีหนามตัวนี้
เดี๋ยวสาม จอดไปถาม
ใส่แนวละหน่อยเอา
โอ้ยมันจอดจะแจก
ใส่หลายเดี๋ยวมันส้ม เกินไปโพด
หนึ่งเท่า
ไอ้จ้าเขาอยู่ใช้บัดนี้
ฮะ
จ้าเขาคือบ่เห็น
เด้พอของบุญน่ะ
พี่มันบังคาตัง คาเตี้ย
ตัวนี้ของอันวลีเนี่ยหั่น ป้ามะกอกยังเขียวได้เขียววะเนาะ เอาเข้าตู้เย็นไว้นะ
เช่าบอก
ยังเขียวใหม่ๆอยู่
ได้หรือไม่ได้
ได้ป่ะเฮ้ย
ซ้ำสองหน่วยแล้วได้นี่แม่บอก
เบิ่งให้แน่ออก เอาไปอีก
อืม
เออเปิดเดี๋ยวเป็นตัวเดียวกัน ไปหนึ่ง
มักเล่นกำลังเป็นพร้อมกันมักหลายเลย กินบ่ทันเน่าแตกซ่านแล้วนี่
ขนมอ้าว
เฮ็ด
ตู้รถ เอาเห็นเจ้า
ใส่ปลาแดกก็เลย
เอาหัวเขาออกมาบ่ได้เลยก็อยู่สวนหอยคุณนี่ฮะ พวกเจ้าห้องอ่ะ
สอง
ไล่แล้วบ่มาแล่นขึ้นป่าม่วง
สาม
ตอกต้องเขาน้ำป่าเมื่อยก็รถนี่ไล่ช่วยอยู่ยางช่วยเขารถนี่โธ่
โอ้ คิดว่าลืมหยังพอได้ใส่แป้งนัว
เนี่ยมันตัวเองไปหาหัวจะสนุกที่รถ อ้าวขี่รถเฮ็ดได้ รับที่บุรพาเฮ็ดสุขภาพบุรไปบ่เห็นโง่มากมาบ่เห็น ไปได้ไรสิ
มันคนเดียวมันก็ไปเนาะ
มาทักทายต้องลูกจัง
ลูกซะบัดเพิ่นป่าลูกได้หั่น
แล่นออกแล่นเขาแล้วป่าม่วงว่ามัน
อืม
ก็รถที่ เอาที่ลูกผมนี่รถก้อนของผม
ไป
อ้าว
หอมแท้เนาะ
เอากันก่อน
เอาไก่มาตี จอด บ่ถือกันโอ้ย
โอ้จอดเลย
ขึ้นจอดขึ้นเสียบ่
โอ้ย
จอดรถ
เขาจะถามได้
โอ้ยคุณเจ้าไม่ได้ตีไม่ได้คุณเจ้าก็ซ้อมกันเออ
โอ้
ต่างซ้อมต่างแซมไปแล้วก็แล้ว
จอดขึ้นนะตัวรถข่อยก็ยอมได้นี่นะ
หืม
จอดขึ้นไปนะ
ว่า ไม่ทำแค่ไหน
ตู้โหลดเลยสิย่านบัดนี้นะ
ไอ้สิย่านไผแบบนี้เอา
เบิดจูแล้ว
เออเลยสองใครแท้
มันหล่นหัวมันกลาง
จองมาเนาะ
ห้า
ตัวเดียวได้
ฮะลองเลยแล้วเด้
ฮะ
ไม่ได้ออกลูก
ห้า
วันนี้ว่ามันมาสีส้มมันจะกิน
หาทองแล้วจะเนาะ
ตู้คนตาเขา จอด
ของนางได้แล้วแต่บ่ซื้อ
จอด
ได้มาแล้วนะ
โคกเท่าใดน้อยเนาะ โคกห้าสิบพัน
จอดขึ้น
คันมีกระปูมาใส่เนาะดองกระปู
กันแล้ว
เขา เขาจะเก็บ
ตำปูปลาร้าเลย ขายโคกห้าสิบพันมีคนซื้อบ่
โอ้ยบ่ได้สิเจ้า
อะไรสี่
ห้าสิบพันกีบ
สี่จอดอ่ะ
ไม่คะแนนแต่
น้ำที่จะได้คุณอ่ะ
ประมาณเจ็ดสิบบาท
ตีออกเบิดเลยนะ ยาวเลยนี่ล่ะมันเชื่อกับบ่ถือ
เจ็ดสิบบาทตำปูปลาร้า
เจ็ดห้า
โอ้บักฮุงหน่วยบักใหญ่หน่วยเดียวหน่วยหนึ่ง
นั่งได้แล้วแต่บ่ซื้อ
พี เอฟ ซี ตาแซ่บบ่
เอาคอยแผลแต่ลูกท่านอีหันไปเถิงคนนะ
เบิ่งป่าเฮา มีตัวสุกแล้วหรือยัง เอาตำบักหุ่งไปก่อนซะ
คลายเครื่อง
เอาได้คนตีได้
ว้าว
เอ้ยเพิ่นยังตี
โอ้ยโอ้ย
เอ๊ะ
มือ
เอ๊ะเลย นั่งเบิ้งมัน
อย่าไปเว้า
สั่งตัวนี้จอดรถ เอิง
สุกแล้วหรือยัง อุ้ยไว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 
เฮ็ด
โอ้ หางถอดละ
ตัวนั้นเนี่ยมาใส่แล้วตัวนี้
ยังเถื่อ
เอาก็ได้
ยังบ่มีที่ว่างให้เธอนะ
เออเจน
อ่ะ
เบิ้งผมตีมันจะยศ
อุ้ยตายตายตายเฮียเฮียเฮีย โอ้ตาย
คิดเองใช่ไหม
เฮ็ดเลย
จำกับพึ่งพอละ
ลูกจะโมงสี่โมงแล้วมื้อเช้า
ต้องขอก่อน
สองติ
ไปล้างมือ
สองหรือสาม
สองว่ะ
สองโมง
มาหดอันเพิ่น
เพิ่นกวาดทีนึงแล้วเพิ่นก็หดน้ำแม่นบ่บัดนี้ เพิ่นอยู่ว่าหดน้ำ
โอ้
แนวห้อยหูหั่นนะเราว่านะ
เอาใส่จาน
หัวไผเราอะ
หืม
หัวแนวห้อยหู สีเหลือง
ง่วงเขาจะ
อืมมันใหญ่ๆเหรอ
ง่วงเขาตำรวจรับหันเป็นใจตุ้มหัว
บ่ถึงขั้นว่าใหญ่แต่มันตุ้ยเลย
เขาหมายเลย
อืม
มา พี เอฟ ซี กินข้าวแลงนำกัน เผาบะบูกับตำบักหุ่ง นี่ ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บขนาดเนาะ เผาบะบูฮ้อนๆ
เอามาหาเล็กเลยกันนะ
เนาะ
ต่างหาก
กินแต่ไข่ก็ไข่แล้วมาเลย
บ่ว่ายังติดไข่อยู่
บ่ ต่อกระปุ่นใหญ่เขา เขาปุ่นยำหุ้ง เป็นสุดละเรื่องมาห่าง
เอามันน้องนี่เพิ่นมีแต่ปลาบูมันไม่อยากบอก มันเป็นนอนแป้นเลย
ลูกถ่ายคลิปลูกจงเบิดอันจนเซ็งว่าเอ้าปลาใหญ่ไปซิเบิด
เนาะ
ปลาดุกก็ว่าสิจับได้ฮอดซาวตัวอยู่แม่ อยู่ในคลิปได้จับปลาดุกสองตัวเท่านั้นแหละแล้วก็ไป
ได้อยู่
เป็นได้ไปเบิ่งน้องน่ะ มีได้ป่า
อืม
อืม
บ่มีดอก
มี โอ้ยก็มีนะมีเลยเนาะ
มีอยู่ฮะ
ไปไหม
ปลา
ไปบนป่ากับตัววง ได้
บาน้ำค่ะ
เนื้อปลาบู
อืม
อ๋อก็ ปักขับพี่น้อง
มันมีไปไหน ไปไหนอยู่ข้างน้องตัวจกใหม่ไปไหน เจ้าเงือกัน
เออ เจ้าว่าจูดฮะ
อืม
อืมคน
เอาอยู่คูหั่นน่ะพ่อ อยู่บอนคลองหั่นว่ะป้าจะว่าหั่น
อืม อืม
บนเพิ่นไปจูดเลย
เขาบ่แม่นอยู่หน้าต้อนเหรอ
ก็ตั้งหน้าแหล้วเนี่ยอยู่ในคลอง
เทิงขึ้นไปอีกเทิงขึ้นไปบนโคตรโค้งเนาะ
มันอยู่คลองมันน้องจกใหม่ฮะเด้อยู่ข้างห้วย
เอาอยู่บอนคลองที่ว่าจะ เจ้าว่าเจ้าสิจับปลาอันจับจับหอยอันนี้เก็บหอยเนี่ย
คือในห้อยหลายใดเนาะ
อืม
อืมเขาเก็บมันบักหลายเหมือนยังบักหลายเขาเก็บฮุบฮุบ
ทางหอยหนังนี่บ่มี
ไปนะแม่เก็บหอยน่ะ
เขาฮุบประมาณน่ะ
บ่มี
แล้วกระดุมสุกแหงประจานไปรูปเนาะ
อืม
เขามาปล่อยน่ะ
มันโฮมเลยมองอะไรก็
บ่กะสามเมื่อวานน่ะ
มองอะไรก็โดนมองอะไรก็นอน
บ่มีหอย ปากกว้างนะ เออกินง่ายเนาะ
ที่สามหน่วยนะ
อืมไม่หอยนะ
ตุ้ยเหลือมันอะไร
หอยจูบกับอะไร
สำหรับคลิปนี้เราจะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไผมักคลิปนี้อย่า
เขาเก็บมันตุ้ยได้
หอยจูบกับมีแต่อะไรของหน่วยใหญ่เนาะหอยจูบเนาะ
ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อขอบใจพี
คนมาใส่สระนั่นบ่มีเนาะ หมดหอยจูบเนาะ
เอฟ ซีทุกคนที่รับชมจนจบคลิปและบ่กดข้ามโฆษณา
นั่งอยู่กับ ตัวงมมันนั่ง
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบา
ตัวใหญ่ตัวที่สอง ยังสามตัว
ย
สุกแล้วบ่
คือรถที่ได้ลาบ
อืมได้
ปิ้งนี่แหละแซ่บนะพ่อ โอ้ตัวนั้นคือเป็นอันนั้น
โอ้มันน้อยเดียวนึงเพิ่นที่แม่นปิ้งซั่นปลาโชแม่นช่องตัวก็ลาบเลือกกินแหละ
นี่ ต้ม
อืมทำอีเห็นหน่อยๆเนาะ
อืม เลยมาเจ็ดโต
ป่า ป่าห่างหกเจ็ดโต
นี่ล่ะ ปลาบูนี่ว่ะ
อืม
ห้าหกเจ็ดตัว